สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องrinnasweltนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ การเยี่ยมชมปราสาทเมืองGizeuxนะคะ Gizeuxนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ หนึ่งในกลุ่มปราสาทลุ่มแม่น้ำหลัวเนาะ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราพาชมภายนอกไปนะคะ วันนี้ก็จะพาเข้าชมภายในตัวปราสาทกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในไปดูตัวภายในปราสาทนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นถ้วยโถโอชามตู้เครื่องใช้สมัยเก่า แล้วก็สิ่งที่ จะนำเสนอ ก็คือพื้นผนังนะคะ เป็นผนังไม้ แล้วก็ มีการเขียนภาพ ผนังลายผนัง ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าเขา เขียนมาจากเขาโครงเดิม คือเอาไม้ที่เขาซ่อมแซมนะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นของเก่า โดยดั้งเดิมนะ สีมันชัดเจนมาก สวยงามมากค่ะ เหมือนทุกครั้งที่เข้าไปเยี่ยมตามบ้านตาม วังนะคะ ก็จะมี เตาอบเตาผิง เป็นเตาผิง นะคะ สมัยก่อน ซึ่งเขาก็ทำไว้ หรูหรามากเลย เนี่ยค่ะ ภายนอกเขาก็ มีไม้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ แต่ว่า สีสันสวยสวยสวยค่ะ แบบว่าคลาสสิกมาก พื้นสีน้ำตาล แล้วก็ ลงเป็นภาพนะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังเนาะ ซึ่งเราก็ดูไม่ออกหรอก เราก็ไม่ได้ เก่งภาษา ฝรั่งเศสเนาะ ก็เขาให้ภาษาอังกฤษมาก็ยังอยู่ในกระเป๋าไม่ได้อ่านนะคะ ซึ่ง มันเป็นกฎของที่นี่เขาต้องยัดเยียดเราให้ใส่มา ข้างบนก็น่าจะเป็นพระเจ้า หรือพระเจ้าฟิลิปไหม เนาะ ภายในบริเวณห้อง ก็จะประกอบด้วยเก้าอี้อยู่หลายตัวนะคะ แล้วก็ มี รูปภาพ ของคนสมัยเก่า เนาะเพดานนะคะ อันนี้ก็คือเพดานนะคะ ซึ่งเป็นไม้เป็นท่อนๆที่เขาเอามาทำ คานทำอะไรอะค่ะ เนาะ แล้วเขาก็จะลงสีเหมือนวัง อีสเลตนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีความสวยสดงดงามมากค่ะ ให้ความใส่ใจในการทำมากเลยนะคะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นภาพ ของเจ้าของวังในสมัยก่อนเนาะ แล้วก็ภาพที่เขาเขียนจะเป็น จิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเราก็ ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวจะหามา เขามีสัญลักษณ์นะ ตรงเนี้ย เป็นตัวหนังสือนะคะ ใครเห็นเป็นตัวอะไรบ้าง ใครเห็นเป็นตัวอะไรบ้างบอกมานะคะ เขียนมาได้เลยนะคะ มันเป็นชื่อย่อของเขาเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นตัวหนังสือ ก็ชื่อย่อ ฝาผนังในส่วนนี้ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงของห้องแรกนะคะ ข้างบนก็จะเป็น พระนาง นะคะ พระนาง ซึ่งก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเดิน ออกมาทาง ซ้ายมือนะคะ เขาจะมีทางให้เราเวียนซ้ายเนาะ ก็จะมาเจอห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องพักห้องรอห้อง ขั้นนะคะ อันนี้เรา ไม่รู้ว่าเป็นชื่อห้องอะไร
The ashes from the anger from the war.
เดี๋ยวนะ คะ
Let's come together, lift
อันนี้ก็คือ ห้องที่เขาบอกว่า ห้องเล็กจะมีภาพ ผนัง จิตรกรรมฝาผนังนะคะ แล้วเขาก็จะแสดงให้เห็นว่า อันนี้คือเป็น อันนี้เป็นวังของ กีซอที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะคะ ซึ่งมองจากด้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเข้ามาไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ จะดู แปลกไปเลยอะค่ะ สนามก็เปลี่ยนไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งก็จะ ไม่รู้ว่ากำเนิดเกิดก่อมาตั้งแต่สมัยไหนเนาะ อันนี้ ก็จะเป็นสวน ของอะไรอะ ส่วนของวังในสมัยก่อนไหม เพราะว่าเขาบอกว่า จะเป็นภาพของสวนก่อนที่จะได้รับการปรับปรุง ว่างั้น นะคะ แต่เราก็ ตอนที่เขาปรับปรุงแล้วมันก็จะดูเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้คือเป็นวัง ชอมปอนะคะ ซึ่ง จะอยู่อีกเมืองหนึ่งที่ อยู่ใกล้ ออริโนชอมปอเราเคยไปมาแล้วค่ะ สวยงามมาก เป็นสถาปัตยกรรม ของยุคเรเนซองส์นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็น ในส่วนนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ใหญ่มาก ใหญ่มาก แบบว่าผนังห้องห้องหนึ่งเลยอะค่ะ ก็จะเป็น ก่อนการได้รับการปรับปรุงเนาะ แล้วข้างล่างนะคะ เป็นหินอ่อนเนาะ สีแดง สี น้ำตาล สีดำ ในส่วนนี้เขาจะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังแวร์ซายนะคะ
Put one foot in front of the other.
ภาพ วังแวร์ซายนะคะ
Ah,
บอกให้ เลยว่าสวยงามมากหรูหรา
far is the echo? Where do we start?
ของจริงสวยกว่านี้ สวยมาก
You can learn to discover a million stars.
เป็นทองนะ คะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็
Here in the shadows, I know you're scared.
อันนี้ก็จะเป็น
Take my hand together,
พระราชวัง
we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
ราชาโทเดกนาถของ The Duke
Dare to fall to find out what to say.
ดุกฮัน
No more hate.
ก่อนที่จะได้รับการ พัฒนาปรับปรุง
Just admit that you're just afraid.
เป็น เขาบอกว่าเป็นวังเป็นชา
Time to let go of all your
โตป ราสาทแต่มันมองไม่เห็นเลยค่ะ
fears and pride.
มองไม่เห็นเลยเนาะ
Stand up beside me.
อันนี้ ไม่ใช่ภาพ ตรงนี้ก็คือประตูนะคะ
Don't you hide.
ไม่ใช่ภาพ
We can build a better place
จิตรกรรมฝาผนังนะ แต่ตรงที่เป็นม่านเป็นภาพวาดค่ะ
if we can just find a way.
เป็นภาพ วาด อ๋อ เขา ทำให้เห็นทั้ง
Then we can live a better day.
ภายนอกภายในเนาะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
อันนี้ก็เป็นภาพมุมมองภายนอก ที่สวยงามมากเลยค่ะ จะบอกให้ว่าตู้ใบนี้นะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ตู้ใบนี้สวยงาม สุดๆเลยค่ะ
We should be equal, should be living
เป็นตู้ สถาปัตยกรรมในยุคเรเน
All together, one and all, let's build a dream.
ซองส์นะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือเป็นวัง เหมือนเคยเห็นแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเอาภาพเล็กให้ดู เขาบอกว่า เป็นวัง The Chateau of Fontainebleau ก่อนที่จะได้รับการ Fontainebleau ก่อนที่จะได้รับการพัฒนาปรับปรุงนะคะ อันนี้เป็นภาพเก่าเนาะ เขาก็เอามาวาด อยากให้เห็นชัดๆกันทุกคน แต่ข้างในคือมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรูหรานะคะ แต่ข้างบนก็จะเป็นภาพเป็นเนี่ยค่ะ เป็นลายกระหนกนะคะ บนเพดานนะคะ จะทาสีไม้ธรรมดาแล้วก็เป็นลายกระหนกนะคะ ซึ่งก็สวยงามมาก ถ่ายรูปออกมาสวยอะนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ ตรงทางที่เราเข้ามาก็เป็นประตูแห่งนั้นนะคะ เล็กๆอันนั้นเนาะ อันนี้ก็คือรูปที่9 8 แล้วก็ 9 9 นี่เป็นวัง เป็นปราสาทวินเซนเนส ก่อนที่จะได้รับการปรับปรุงค่ะ
Anger from the war.
นะคะ ก็สวยงาม
Let's come together,
ระดับหนึ่งนะคะ
for the
เสียงเด็กมาแล้วเราต้องออกจากห้องนี้แล้วค่ะ
Should be equal, should
ค่ะ ก็ถือโอกาสจบคลิปในช่วงนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันบ้างนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ